ส่วนหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นะอันนี้ก็พรรคร่วมฮะ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูล นะ วันนี้ เดินทางมาร่วมภารกิจต้อนรับประธานาธิบดีอินโดนีเซียแต่ถูกจับจ้องมองเพราะว่ามีปมการเมืองหลายเรื่อง ทั้งเรื่องแดงกับน้ำเงินทั้งเรื่องคดีหัวสวนะแล้วก็เรื่องที่คุณอนุทินป่วย
ค่ะ
นะป่วยไปเข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัดเปลี่ยนเลนตา
ภูมิใจไทย
นะ
กับ
เจ้าตัวก็วันนี้ใส่แว่นเห็นไหม
อ๋อใส่แว่น
แล้วก็บอกเลยนะว่าno news เนี่ย
ไม่มีข่าวใหม่
ช่วงเช้านะ
ค่ะ
no news นะแปลว่าอะไร no news
ไม่มีข่าวอะไรอัปเดต
นะ
No news
บอกว่า ไม่เอาข่าวไม่เอาข่าวพวกนี้มันข่าว
ไม่เอาข่าว
ไม่เอาข่าวไม่ใช่ใช่ไหมบอกไม่มีข่าวจะให้
ไม่มีข่าวจะให้
แล้วทำท่าตวัดลายเซ็น
อ่า
จะขึ้นไปเซ็นเอกสาร
ค่ะ
คือตอนที่ไปผ่าเปลี่ยนเลนส์ตา นะกลับมาเนี่ยบอกว่ามองเห็นชัดเลยนะเนี่ยมีกำลังใจนะ
อ๋อตอนนั้น
หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไป
หลายคนไปเยี่ยม
คุยกันนานจนพยาบาลมาแยก นะแล้วก็นายกแพทองธาร
ค่ะ
ก็ส่งอาหารกลางวันไปเยี่ยม
นี่
นี่อาหารกลางวันนายกแพทองธาร
ค่ะ
เลขาธิการพรรค
คุณชัยชนกก็ไปเยี่ยม
คุณชัยชนกที่ประกาศว่าไม่เอา Entertainment Complex
ค่ะ
ใช่ไหมก็โอบกอดเป็นมากกว่าลูกพรรค เป็นเหมือนคนครอบครัวเดียวกัน นี่
อืม
แล้วก็ขอบคุณศาสตราจารย์แพทย์หญิงวณิชา ดูแลและลงมือผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ตาเป็นที่เรียบร้อยโลกที่สดใสไม่ขุ่นมัวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นี่คุณอนุทินโพสต์
อ๋อวันนี้ก็เลยใส่แว่นนั่นเอง
นะ แล้วก็สำคัญที่สุดฮะ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย นะพระราชทานของเยี่ยมและ กระเช้าดอกไม้จากในหลวงและพระราชินีครับ
อือฮึ ค่ะ